เล็กนิดเดียวค่ะ แผลซ่อนด้วยซ่อนอยู่ตรง เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ข้อศอก ประทับใจนะคะ เพราะว่าราคาก็ตรงปก คุณหมอก็ดูแลดี คือแบบไม่มีอะไรที่เราต้องกังวลแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปฏิมาแก้วบริสุทธิ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อกิ๊ก มาดูดต้นแขนค่ะ รู้สึกว่าตัวเองมีปมด้อยกับแขนนะคะ เพราะว่าใส่ชุดอะไรก็ไม่ไม่สวย คือแบบอยากใส่แบบโชว์แขน ยูทูบที่คุณหมอให้ความรู้อะค่ะ ก็คือไม่ไม่อุบเลย คือบอกรายละเอียดทุกอย่าง ใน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 แชทไลน์คุณหมอเป็นคนแนะนำตัวมาค่ะ ว่าคุณหมอตอบเอง คุณหมอบอกรายละเอียดครบนะคะเขาบอกด้วยว่าจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง คือบอกตั้งแต่ต้นเลย ประทับใจตรงที่บอกรายละเอียดหมดนี่แหละค่ะ
สำหรับเคสนี้เนี่ยก็ดูดไขมันแขน ก็แขนสองข้างก็มีปัญหาใหญ่ตรงกล้ามเนื้อด้วย แล้วก็มีในเรื่องของหนังที่ยืดเนาะไม่กระชับ แล้วก็มีส่วนไขมันสะสมใต้ท้องแขนอ่ะว่าเคสนี้จะดูดยังไงเป็นยังไงกันแล้วก็เดี๋ยวไปดูเนาะ
ดูดไขมันต้นแขนค่ะ ก็ตอนแรกก็ช้ำนะคะ แต่ว่ามันก็มีความตึงเนาะ สักพักหนึ่งเราก็พยายามยืดแขนเหมือนที่คุณหมอแนะนำก็ลดการตึงของแขนนะคะ เล็กนิดเดียวค่ะ แผลซ่อนด้วยซ่อนอยู่ตรง เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ข้อศอก ช้ำเลย ประมาณสัปดาห์หนึ่งค่ะ เหมือนคนโดนทำร้ายร่างกายเนาะ แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มเบาลงแล้วค่ะ บวมถ้าเราขยันใส่ชุดตลอดเนี่ยค่ะ อาการลดบวมก็จะไว ประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ก็คือแบบเข้าที่แล้ว ในช่วงระหว่างทางคุณหมอก็คือ รู้เนอะเราต้องเจ็บอะก็คือเชิญคุยค่ะ คุยสนุกจนเสร็จผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือมีการติดตามอาการก็คือตลอดเลยว่าถามว่ามีอาการเป็นยังไงบ้าง ประทับใจนะคะ เพราะว่าราคาก็ตรงปก คุณหมอก็ดูแลดี คือแบบไม่มีอะไรที่เราต้องกังวลแล้วค่ะ ผลที่ได้ก็คือดีด้วย ทานน้ำมะพร้าวทุกวันเลยในช่วงแรก แล้วก็ใบบัวบก แล้วก็ทานยาที่คุณหมอให้ไป แนะนำนะคะ คนที่อยากมาทำต้นหลิวคลินิกนะคะ มาได้เลย คลินิกสะอาดปลอดภัยคุณหมอใจดีค่ะ